การกระจายช่องทางก็เท่ากับการกระจายช่องทางรับเงินของคุณนะฮะ ในยุค Multi Platform Marketing แบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยแพลตฟอร์มที่มาแรงมันคือ TikTok แต่ยังมีอีกแพลตฟอร์มที่คนมองข้ามทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดไวรัลได้ยาก ใช่ฮะ มันก็คือแพลตฟอร์มนกฟ้าหรือตัว Twitter นั่นเอง แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่อยู่มานานแต่ว่ามีคู่แข่งมาทำการตลาดน้อยมากๆ อย่าง Twitter แบรนด์ล่าสุดที่ผมทำใช้เวลาเพียง 2 เดือนคนติดตามแสนกว่า โดยที่ยังไม่ได้ยิงโฆษณา บางโพสต์ที่เรามี marketing ดีๆ อาจจะดันการมองเห็นไปถึง 100,000เลยก็ได้ แต่ว่าค่าเฉลี่ยของมันก็ถือว่าเยอะกว่าแพลตฟอร์มอื่นอย่าง Facebook ที่ต่ำกว่า 1%ต่อคนตามแต่ Twitter เนี่ยเรียกว่า 4-5% ขึ้นไปนั่นเอง key ของมันก็คือว่าคุณจะทำยังไงให้คน retweet ทวิตของคุณหรือแท็กหาเพื่อนๆของเขา ซึ่งผมกำลังจะเปิดคอร์สการกุศลเป็นคอร์ส Basic Twitter Marketing สอนตั้งแต่อัลกอริทึมที่ควรรู้นะครับอะไรบ้างที่มีผลในการมองเห็นใน Twitter ลักษณะคอนเทนต์ใน Twitter แตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นยังไงกลยุทธ์ในการใช้ Twitter เพื่อโปรโมทแบรนด์ทำยังไงให้มีผู้ติดตาม Twitter เราเยอะและสุดท้ายการวางแผนเป็นแคมเปญเนี่ยใน Twitter จะทำยังไงตอนนี้นะครับเป็นคอร์สออนไลน์สอนแบบไลฟ์สดในวันที่ 20 แล้วก็ 22 ธันวาคมเรียนกัน 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งถ้าไม่ว่างมาดูไลฟ์สดสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดราคาพิเศษมากๆเพียงแต่150 บาทรับจำนวนจำกัดแค่ 100 ท่านเท่านั้นเองสนใจสมัครสมัครที่ Line Official Account Drgim.salearm เลยฮะ